สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา จิบชานะคะ หลังจากที่ปลดล็อกกัญชา ทุกอย่างก็ถูกต้องตามกฎหมาย มาจิบชากาแฟนะคะ ที่ฮักคมใจฟาร์มค่ะ อันนี้ก็ กันกับกันกับกระท่อมผสมกันนะคะอ่ารู้สึกว่าเราดื่มแล้วมันก็รู้สึกว่าทำให้เราสดชื่น อย่าอย่าคิดว่ามันมีสารเสพติดสารอะไรนะคะ เพราะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ ปริมาณเยอะนะคะ แค่แบบจิบชากาแฟนิดๆหน่อยๆ อืม อ่า ก็จะมีกาแฟดำนะคะ กาแฟดำ แล้วก็กาแฟสมสกัดนะคะ มาได้นะคะที่ฮักคมใจฟาร์มหรือไทนาซิงปาร์คก็อันเดียวกันนะคะไทนาซิงปาร์คเนี่ยอาจจะเป็นร้านขายของ ชากาแฟ หรือชมบรรยากาศนะคะ ที่ฮักคมใจฟาร์มหรือ ไทนาซิงปาร์คอันเดียวกัน วันนี้นะคะเห็นว่าแต่งแต่งชุดนักศึกษานี้คะพอดีไปเรียนสาขาที่เทคโนโลยีการเกษตรวิทยาลัยชุมชน Mukdahan นะคะ ก็จะเรียนเรื่องของเกษตร จบมาแล้วเราสามารถที่จะ ในเรื่องของการจัดการที่ฟาร์ม เราเอาความรู้ที่เราได้เนี่ยมาพัฒนาตนเอง แล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นได้นะคะ จะจบแล้ววันนี้ก็เป็นวันไหว้ครู นะคะ อาจจะหน้าเด็กไปหน่อยใช่ไหมคะ มาจิบกาแฟกันนะคะ